สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉันอาจารย์ฟาง วันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องราวของพระบัวลูกศิษย์พระอาจารย์ทอง ซึ่งได้ระลึกชาติ เป็นสามเณรเหลี่ยม เกิดที่บ้านน้ำก่ำ อำเภอพระธาตุพนม จังหวัดนครพนม ได้เล่าว่าชาติก่อนเกิดที่บ้านโคกเลาะ จังหวัดอุบลราชธานี ชื่อบัวเมื่อโตเป็นหนุ่ม มีพระธุดงค์คณะหนึ่ง จารึกสั่งสอนธรรมแก่ประชาชน ไปถึงบ้านโคกเลาะ หัวหน้าคณะชื่อพระอาจารย์ทอง เวลาเย็นก็พากันไปรับอบรมฟังธรรม หนุ่มบัวก็ไปฟังธรรมด้วย และมีความเลื่อมใสพระธุดงค์ และพระธรรมที่ท่านสั่งสอน จึงถวายตัวเป็นศิษย์ และได้ติดตามไป จนได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุบัว บำเพ็ญสมณธรรม จาริกไปหาความสงบ ปฏิบัติธรรมในที่ต่างๆ กับท่านพระอาจารย์ทอง วาระสุดท้ายของชีวิต ได้จาริกไปกับอาจารย์ทอง ไปจำพรรษาที่บ้านสามผง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ที่นั่นเป็นป่าทึบ มีไข้ป่ามาลาเรียชุกชุม ในพรรษาจะมีพระเป็นไข้ป่ามรณภาพไปก่อนสององค์ พระภิกษุบัวเริ่มเป็นไข้ มีอาการหนักขึ้นเรื่อยๆ จนรู้สึกตัวว่าจะไปไม่รอด วันสุดท้ายรู้ว่าตัวเองกำลังจะตายแน่ พระภิกษุบัวซึ่งเป็นพระปฏิบัติทางจิตเป็นประจำอยู่แล้ว ก็ตั้งใจดี มีสติประคองจิตมิให้เผลอตัวขณะดับจิต ถึงเวลาตายจริงๆ จิตกลับไม่ดับไป จิตประจำร่างกายของพระบัวที่ตายแล้ว พระบัวในร่างทิพย์ไม่มีคนเห็น ยืนดูพระเณรประชาชนที่มาเยี่ยมอาการป่วยและอาการตายของพระบัว พระบัวในร่างทิพย์รู้สึกตัวว่ามีสบงจีวรนุ่งห่มคลุมอยู่เรียบร้อย บ่าข้างหนึ่งสะพายบาตร อีกข้างหนึ่งแบกกรด คล้ายจะเดินทางเพื่อธุดงค์ ขณะนั้นยังไม่คิดมุ่งไปทางไหน ยังยืนดูพระเณรชาวบ้านจัดการศพ เผาศพพระบัวอยู่ แต่พระบัวก็ไม่มีใครเห็น พระบัวในร่างทิพย์ก็ออกเดินทางมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออก ยังคงสะพายบาตรแบกกรดไปอย่างนั้น เดินไปเรื่อยๆ ไม่มีจุดหมายปลายทาง จนกระทั่งถึงศาลาใหญ่หลังหนึ่ง ไม่เคยเห็นในเมืองมนุษย์ ในศาลามีชายหญิงอมทุกข์ นั่งหงอยเหงาจำนวนมาก กลางศาลาโต๊ะใหญ่ มีเก้าอี้นั่ง บนโต๊ะมีหนังสือบัญชี สองกองใหญ่ กองเล็กสองกอง มีเจ้าหน้าที่ประมาณสามคน ทุกคนประกายตาดูน่ากลัว คอยดูแลจัดการกับคนที่อยู่บนศาลา เขาเรียกชื่อคนบนศาลาจัดเป็นกลุ่มกลุ่ม กลุ่มหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยคน น้อยกว่าร้อยก็มีบ้าง จัดส่งไปในที่ต่างๆ ตามแต่กรรมที่ทำไว้ มีเจ้าหน้าที่ สองถึงสาม คน และหญิงอายุราวหกสิบ หนึ่งคน เป็นหญิงมีบุญ หญิงคนนี้เขาจัดให้ลงสระน้ำทิพย์ ไปนั่งอีกฝั่ง มีรถทิพย์มาคอยรับพอดี หญิงนั้นได้รับสวมเครื่องนุ่งห่มใหม่ แทนชุดเดิมที่เขาให้เปลืองทิ้งไป เครื่องประดับใหม่ ตกแต่งสวยงามมาก ราวกับนางฟ้า ฝั่งสระทิพย์ มีน้ำทิพย์ ดอกไม้ทิพย์ กลิ่นหอม สีต่างๆชวนชม ไม่จืดจาง แต่งกายเสร็จ คนขับรถมาเชิญขึ้นรถทิพย์ พาเหาะขึ้นอากาศ รถทิพย์ไม่ปรากฏว่ามีเครื่องยนต์ แต่เหาะไปได้ด้วยแรงบุญสู่สวรรค์ เมื่อเขาเรียกคนและจัดส่งไปหมดแล้ว พระบัวในร่างทิพย์จึงถามว่า ส่วนอาตมาเล่าไม่เห็นเรียกชื่อเลย ว่าจะให้ไปทางไหน เขาบอกว่ายังไม่มีชื่อในบัญชี ยังไม่สั่งมา ถ้าต้องการไปสวรรค์ให้ท่านลงสระน้ำทิพย์ รถทิพย์จะมารับ ถ้าท่านต้องการลงในโลกมนุษย์ นิมนต์กลับไปทางเดิมที่มา พระบัวร่างทิพย์ตอบเขาว่า สวรรค์ก็ยังไม่อยากไป มนุษย์ก็ยังไม่ไป กระหายน้ำมาก ขอไปหาน้ำฉันก่อน จึงจะไปทีหลัง แล้วเขาลงจากศาลาไปตามทางเดิม เดินมุ่งหาน้ำ พบหญิงคนหนึ่ง กำลังเดินไปตักน้ำที่ทุ่งนา พระบัวในร่างทิพย์จึงขอบิณฑบาตน้ำฉัน หญิงนั้นบอกว่าให้ท่านไปรอที่บ้านหลังนั้น จะตักน้ำไปถวายที่บ้าน พระบัวในร่างทิพย์เดินไปบนบ้านหลังนั้น อยู่ไม่ไกลจากบ่อน้ำนัก พอนั่งลงพักบนบ้านก็รู้สึกง่วงมาก นึกจะเอนหลังพักสักนิดก่อนน้ำมา พอล้มตัวนอนก็หลับไปงีบหนึ่งเท่านั้น พอตื่นก็กลายเป็นเกิดใหม่เสียแล้ว ขณะที่ตกคลอดรู้สึกตัวทันทีว่าเกิดใหม่ เมื่อเป็นทารกตกคลอดออกมา ยังมีสัญญาว่าเป็นพระติดตัวมาไม่เลือนลาง รู้สึกตัวเหมือนยังครองจีวร แบกกลดสะพายบาตรอยู่ และยังสามารถระลึกย้อนหลังได้ โดยลำดับบ้านเกิดภพก่อน ที่อยู่ภพก่อน พ่อแม่วงศาคณาญาติจำได้หมด แต่พูดไม่ออก เพราะยังเป็นทารกแดงๆอยู่ ต่อมาพอพูดได้บ้าง ก็พูดแบบพระว่าอาตมา อาตมา เพราะรู้สึกว่าเหมือนตนเองเป็นพระตลอดเวลา พ่อแม่ญาติวงศาคณาญาติก็พากันห้ามพูดคำว่าอาตมา เด็กพูดชัดขึ้นทุกวัน ยังพูดคำว่าอาตมาไม่ยอมละ โดยยังมีความรู้สึกว่าตัวเองเหมือนเป็นพระ กระทั่งถูกดุ ถูกตวาดเอาว่าเป็นเด็กไม่ใช่พระ พูดว่าอาตมา เดี๋ยวบาปตายจริงๆ เด็กซึ่งได้ชื่อในภพใหม่ว่าเลี่ยมก็ตกใจ เสียใจความรู้สึกเป็นพระที่ติดตัวอยู่ก็ค่อยๆหายไปหมด พยายามละคำที่ติดปากไม่พูดคำว่าอาตมาอีกเลย เด็กชายเลี่ยม พอโตขึ้นมาบ้าง ก็คิดถึงพ่อแม่ ญาติพี่น้องชาติก่อน บ่นกับพ่อแม่ชาติใหม่ว่าอยากไปเยี่ยมพ่อแม่บ้าง พ่อแม่ก็ดุเอาอีกว่าพูดเรื่องร้ายแก่ตัว ต่อมาเด็กชายเลี่ยมตัดสินใจเล่าความจริงในชาติเก่าให้พ่อแม่ใหม่ทราบว่า ตลอดการสิ้นชีวิต เมื่อตอนเป็นพระภิกษุบัว แล้วมาเกิดชาตินี้กับพ่อแม่ใหม่ พอพ่อแม่ได้ยินเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆ ก็เกิดความสลดสังเวชและร้องไห้ เห็นโทษในการดุด่าเด็ก กล่าวคำขออภัยลูก อย่าให้มีบาปกรรมต่อพ่อแม่ใหม่เลย กับพูดจาแสดงความรัก ความห่วงใยลูกมากมาย กระทั่งเด็กชายเลี่ยม งดเว้น ยังไม่กลับไปหาพ่อแม่เก่า เพราะสงสารแม่ใหม่ เด็กชายเลี่ยม เติบโตขึ้น พอบวชได้ก็ได้บวชเป็นสามเณรด้วยความศรัทธา สืบต่อมาจากชาติที่เป็นพระภิกษุบัว ดังที่ดำรงเพศอยู่ ขณะที่สัมภาษณ์นั้น เมื่อถูกถามถึงอาจารย์ทอง ซึ่งเป็นอาจารย์ชาติก่อน สามเณรเลี่ยมเรียนตอบว่ายังไม่เคยพบท่านเลย หากได้พบต้องจำท่านได้แน่ๆ ยุติสัมภาษณ์ไว้ ให้สามเณรกลับที่พักก่อน พระคุณเจ้าจะทดสอบสามเณรเลี่ยมถึงความจำพระอาจารย์เก่าต่อไป พระคุณท่านจึงพาตระเวนหาพระอาจารย์ทองในบริเวณวัด เมื่อพบท่านแล้วจึงพาสามเณรเลี่ยมมาทดสอบ โดยชี้ไปที่พระอาจารย์องค์อื่นๆ ที่มาพักอยู่บริเวณ จะมีงานปีละหลายครั้งหลายองค์ ถามว่าองค์นี้ใช่ไหม สามเณรเลี่ยมก็ตอบทันทีว่าไม่ใช่ไม่ใช่ จนกระทั่งไปชี้อาจารย์ทององค์จริง สามเณรตอบทันทีว่าใช่แล้ว องค์นี้แหละ อาจารย์ทองที่เป็นอาจารย์ของสามเณรในภพก่อน ที่เป็นพระภิกษุบัวแน่นอน ท่านตอบด้วยความมั่นใจ พระคุณท่านพอใจในการทดสอบ บังเอิญขณะนั้น อาจารย์ทองมีแขกมาก กำลังสนทนาธรรมกับแขก จึงไม่ได้พาสามเณรเข้าไปกราบท่าน พาสามเณรกลับที่พักก่อน โดยหวังว่ามีโอกาสจะพาสามเณรไปกราบนมัสการ และเล่าเรื่องการระลึกชาติได้ของสามเณรถวายพระอาจารย์ทอง ต่อมางานเริ่มต่างคนต่างยุ่งในการช่วยงานจึงพลาดโอกาสที่จะได้ทำอย่างที่ตั้งใจ อย่างไรก็ดี ในปีเดียวกัน งานนั้นปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม พระคุณเจ้าได้มีโอกาสพบกับพระอาจารย์ทอง และได้เรียนถามเรื่องราวของพระบัว ได้ความว่าท่านอาจารย์ทองเคยไปจำพรรษาที่วัดบ้านสามผง จังหวัดนครพนม ตรงกับปีที่พระภิกษุบัวเป็นองค์สุดท้าย ตรงกับคำบอกเล่าของสามเณร ในพรรษาที่พระเป็นไข้มาลาเรียมรณภาพสามองค์รวมทั้งพระภิกษุบัวเป็นองค์สุดท้ายตรงกับคำบอกเล่าของสามเณรพระบัวเป็นผู้ที่อาจารย์ทองรับตัวมาบวช แล้วพาไปจาริกบำเพ็ญสมณธรรมจำพรรษาสุดท้ายที่วัดสามผงปีที่พระบัวมรณภาพบวชได้สามพรรษาตรงกับคำบอกเล่าของสามเณรเมื่อพระภิกษุบัวยังมีชีวิตอยู่มีความขยันหมั่นเพียรมากในการปฏิบัติธรรมทางจิตพระอาจารย์ทองยืนยันว่าพระบัวศิษย์ของท่านมรณภาพมาได้สิบหกปีแล้วนับปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม และในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สามเณรเลี่ยมอายุได้สิบห้าปีรวมที่ปฏิสนธิอยู่ในครรภ์ เก้าถึงสิบ เดือนก็ประมาณสิบหกปีเท่ากับจำนวนสิบหกปีที่พระบัวมรณภาพนับว่าได้มรณภาพแล้วไม่นานก็เกิดใหม่เป็นมนุษย์มิได้ไปเกิดในภพภูมิอื่นเลยเรื่องการระลึกชาติของสามเณรเลี่ยมนี้น่าสนใจเป็นพิเศษคือชาติที่เป็นพระภิกษุบัวได้เพียรปฏิบัติธรรมทางจิตไว้มากตามคำของพระอาจารย์ทองคงได้สมาธิสูงพอสมควรส่งผลดีให้มีสัญญาณความจำในจิตอยู่เสมอเมื่อเจ็บไข้จะตายก็รู้สึกตัวว่าจะตายและมีสติอยู่ดีแม้ขณะกำลังจะตายหรือดับจิตอยู่แท้ๆยังตั้งสติมั่นตั้งใจให้ดีมีสติประคองจิตมิให้เผลอตัวขณะดับจิตกระทั่งร่างกายตายความรู้สึกหรือจิตก็มิได้ดับวูบกลับเกิดมีร่างพระภิกษุบัวอีกร่างหนึ่งจิตในร่างเดิมที่ตายมาอยู่ในร่างใหม่ร่างทิพย์เฉพาะตัวก็กำลังยืนมองเห็นร่างเก่าที่ตายแล้วอยู่ตรงหน้า ความประทับใจในเพศพระภิกษุมีแน่นแฟ้นมากแม้ในร่างทิพย์ก็ยังรู้สึกเป็นพระภิกษุสะพายบาตรแบกกรดเหมือนเตรียมตัวพร้อมจะออกธุดงค์กรรมฐานอย่างเคยกระทั่งการเดินทางไปไหนๆในร่างทิพย์ก็ยังเป็นพระภิกษุ แบกกรดสะพายบาตรความทรงจำชาติเก่าของสามเณรเลี่ยมชัดเจนมากขึ้นเมื่อคลอดในชาติใหม่ยังเป็นทารกแดงๆพูดยังไม่ได้ก็ยังจำระลึกได้ว่าตัวเองเป็นพระภิกษุบัวสะพายบาตรแบกกรดอยู่สติความระลึกความจำแจ่มชัดแม้ยังเป็นทารกแดงๆคงเนื่องจากได้บำเพ็ญธรรมทำสมาธิไว้ดีมากในชาติก่อนเรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่น่าพิจารณามากสำหรับชาวพุทธศาสนิกชนที่ยังไม่ได้ปฏิบัติทางสมาธิธรรมหรือปฏิบัติแต่ยังไม่แน่วแน่มั่นคงควรตั้งความเพียรปฏิบัติสมาธิธรรมให้ได้ผลแน่วแน่มั่นคงไว้เพื่อความไม่ประมาท เรื่องราวนี้เล่าโดยหลวงตามหาบัว หากท่านชอบฟังเรื่องราวของการระลึกชาติ การกลับชาติมาเกิดใหม่ กดติดตามช่องนิมิตพิศวงเอาไว้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ